Elverum.
เมืองเอ็นวารุมนะจ๊ะ เสร็จธุระแล้วกำลังจะเข้าบ้านแล้ว เอ้าเมืองนี้ก็มีรถติดไฟแดงด้วยเหรอ ไม่ติดไม่ติดอืม กำลังจะข้ามเออแม่น้ำกะหล่ำมะ ไม่เป็นน้ำแข็งแล้วนะเพื่อนๆโอ้ยโอ้ย เป็นน้ำแล้วเป็นน้ำแล้วไม่ใช่น้ำแข็งแล้ว
Nå er det Glomma uten is.
อืม เป็นน้ำแล้ว อาทิตย์ที่แล้วยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยนะ ที่พูดอาทิตย์ที่แล้วนี่ก็คือเสาร์ที่แล้วนะป้าจะมาทุกวันเสาร์ เดินทางมาที่นี่ทุกวันเสาร์ อืม อันนี้เส้นทางนี้เส้นทางเข้าบ้าน ถนนเส้นนี้จะคู่กับแม่น้ำกล่ำมะ ฝั่งนี้จะเป็นโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า <laughs> ถ่ายในรถบางทีมันก็ดู แล้วมันแสงแดดมันจ้าด้วยนะ ป้าใส่กัน แว่นกันแดดก็ยังมอง มองไม่ค่อยเห็นนะแดดเยอะมากเลยวันนี้ อุณหภูมิสิบสามองศานะ แดดเยอะแดดร้อนจริงๆนี่แหละไม่ใช่ร้อนธรรมดาด้วยนะ ดูท้องฟ้าสิ สวยด้วยนะ อ่ะต้นไม้ข้างทาง ดูแห้งๆเหี่ยวๆแต่อาทิตย์หน้าจะเขียวไปหมดแล้วล่ะ เขาจะแตกไวมากเลยนะ พอได้แดดปุ๊บหิมะหมดปุ๊บเดี๋ยวแตกกันพุบพับพุบพับ แป๊บเดียวเขียวเลย โอ้ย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 
De åpner klokka ti, var det sånn?
Ja.
Ja, og da tenkte jeg skal være der klokka ti.
Ja, det betyr vi må reise klokka hånd, hånd ti.
Halv ti, og så
อืม
For da har vi kanskje tid til å få gjort noe også.
กำลังแพลนไว้ว่าเดี๋ยววันจันทร์ต้องมาเอาของ เพราะว่าเมื่อตะกี้ไปซื้อแล้วใส่รถไม่ได้มันยาวกว่ารถ จะต้องเอารถลากมาด้วยวันจันทร์ค่อยมาใหม่ก็เปิดสิบโมงเช้า ไม่มีไปส่งเหมือนบ้านเรานะคะ บ้านเรานี่มีบริการส่งที่นี่ไม่มีนะ ถ้าจะให้ส่งก็คือเขาจะมีรถรับจ้างอะนะที่ ที่เป็นบริษัทที่รับส่งให้เราแต่ว่า เเราซื้อวันนี้เขาไม่ได้ส่งวันนี้นะ ต้องนัดวันอีกทีหนึ่งซึ่งซึ่งซึ่งมันไม่เหมาะกับเรา คือมันไม่ มันไม่เหมาะ เวลามันไม่เหมาะกับเราอะเออเขาจะส่งเฉพาะวันที่เราไม่อยู่อะ Det betyr vi fikk skapet.
De sier det.
เออ นี่ก็สะนี่ก็ซื้อไอ้ไอ้ไอ้ตู้ใส่ห้องน้ำไว้อะอาทิตย์ที่แล้วไม่มาส่งเขาบอกว่าเขาส่งเมื่อวัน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  torsdag อะ torsdag วันอะไรเนาะเดี๋ยวคิดก่อน วันพฤหัสคอยดู เขาบอกว่าส่งพฤหัส ถ้าเขามาส่งก็ไปถึงก็คงจะเห็นอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ โอ้มาอาบแดดด้วยกันเพื่อนๆดีใจหลาย ได้เจอแดดโอ้ย ชอบชอบ